นิทานก่อนนอน แครอท ไข่ หรือกาแฟ วันหนึ่ง ลูกสาวกลับบ้านด้วยใบหน้าหม่นหมอง เธอบ่นกับพ่อว่าเหนื่อยเหลือเกิน เหมือนชีวิตกำลังเจอปัญหาไม่รู้จบ พอเรื่องหนึ่งผ่านไป อีกเรื่องหนึ่งก็โผล่ขึ้นมา เธอเริ่มรู้สึกท้อและไม่แน่ใจว่ายังไหวอยู่ไหม พ่อฟังเงียบๆก่อนที่จะลุกขึ้น และชวนเธอไปในครัวโดยไม่พูดอะไร พ่อหยิบหม้อขึ้นมา3ใบ เติมน้ำแล้วก็ตั้งไฟแรง จนน้ำเดือด จากนั้นเขาก็ใส่แครอทลงไปในหม้อใบแรก แล้วก็ใส่ไข่ลงไปในหม้อใบที่สอง จากนั้นก็ใส่กาแฟบดลงไปในหม้อใบที่สาม ลูกสาวก็ยืนมองอย่างสงสัย นี่มันอะไรกันคะ20 นาทีผ่านไป พ่อปิดเตา แล้วก็ยกของทั้งหมดออกมาวางเรียงกันในชาม เขาหันมาถามลูกว่า หนูเห็นอะไร แครอท ไข่ แล้วก็กาแฟไงคะ พ่อได้ฟังก็ยิ้ม แล้วก็พูดต่อว่า หนูก็ลองจับดูสิ เธอจับแครอท มันทั้งนิ่ม แล้วก็เปื่อย เธอแกะไข่ ข้างในก็สุกแน่น เธอจิบกาแฟ กลิ่นหอม และรสชาติก็เข้มข้น หลังจากนั้นพ่อก็ได้พูดช้าๆว่า ทั้งแครอท ไข่ แล้วก็กาแฟ ต่างก็ถูกต้มในน้ำเดือดเหมือนกัน แต่มันได้ตอบสนองต่อความร้อนแตกต่างกันไป แครอทที่เคยแข็งแรง แต่เมื่อเจอความร้อนก็อ่อนปวกเปียกไปแล้ว ไข่ที่เคยเปราะบางกลับแข็งด้านขึ้นจากข้างใน ส่วนกาแฟนั้นไม่ได้เปลี่ยนตัวเอง แต่มันเปลี่ยนน้ำเดือดให้หอมกลุ่น พ่อมองลูกสาวแล้วก็ถามด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นว่า ลูกล่ะ เวลาเจอปัญหา เจอความร้อนแรงของชีวิต ลูกจะเป็นเหมือนแครอท ไข่ หรือว่ากาแฟ นิทานเรื่องนี้สะท้อนบางอย่างในชีวิต เราไม่อาจเลี่ยงน้ำเดือดในชีวิตได้หรอก บางวันอาจจะเจอเรื่องที่ทำให้รู้สึกหมดแรง เหมือนกับแครอท บางวันหัวใจก็แข็งชา เหมือนไข่ที่ต้มสุก แต่ถ้าเรามีหัวใจแบบกาแฟ แม้จะเจอเรื่องกดดัน ความร้อนร้าย เราก็จะไม่เพียงแค่รอด แต่ยังเปลี่ยนสิ่งรอบตัวให้ดีขึ้นได้ด้วย บางทีแล้ว ปัญหาไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลบหลีก แต่คือสิ่งที่หล่อหลอมเราให้เติบโตขึ้น คืนนี้คุณผู้ฟังลองถามตัวเองดูว่า เราอยากเป็นอะไรในน้ำเดือดของชีวิต